ทัศนศิลป์ทุกท่านและก็ นักศึกษา ทัศนศิลป์ที่รักทุกคน นะวันนี้เป็นวัน เขาเรียกว่าอะไรการปฐมนิเทศก็คือ การต้อนรับเข้าสู่สถาบันการศึกษา เปิดเทอมวันแรก นะราชภัฏนครราชสีมาโดยหลักสูตรทัศนศิลป์เนี่ย ก็ขอแสดงความยินดีและก็ชื่นชม กับลูกๆของเรานะครับที่ได้เข้ามาเรียนที่ ทัศนศิลป์ ทัศนศิลป์นั้นเนี่ยเป็นหลักสูตรเล็กๆนะแต่ผลิตผลงานไม่เล็กนะ สังเกตเห็นสมัยอาจารย์เป็นหนุ่มเนี่ย ผมเผ้า หนวดเครายาวรุงรังเลย ไม่ใช่ปัญหา เพราะว่าอะไร เราไม่ยึดติดหนังกำพร้าพวกนั้น ฉะนั้นเนี่ยนักศึกษาจะไว้หนวดไว้เคราอะไรผมไม่เคยว่าเลย ต่อไปเด็กคนขึ้นปี2ปี3ปี4จะแต่งไปเวทมาเรียนก็ไม่เคยว่าเหมือนกัน สมัยอาจารย์เรียนที่ศิลปากร ก็ไปที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เยอะ นักศึกษาธรรมศาสตร์เนี่ยเขาไม่มียูนิฟอร์มนะ เขาไม่บังคับด้วยใครจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ นะไม่เป็นไร แต่ว่า ไม่ใช่ประเด็นปัญหาที่เราจะอะไรครับ จะไปยึดติดตรงนั้น ว่าสิ่งนั้นสำคัญกว่าสิ่งนี้สิ่งนี้ไม่สำคัญกว่าสิ่งนั้นท่านมีท่านเข้ามาเห็นเรา ได้รางวัลเยอะแยะเลย นะ ทั้งรางวัลระดับชาติรางวัลระดับนานาชาติ ท่านอาจารย์ธนชัยพลรัตน์เนี่ยเหมือนกันเคยได้วาดเส้นระดับนานาชาติ นะเป็นคนเดียวเลยนะที่ได้2 ปีติดกันเคยมีท่านอาจารย์อาวุธทางซอย ใช่ไหมเรามีกิจกรรมเราก็อย่า อะไรอย่าทอดทิ้งเพราะว่าให้ตีขนาดคู่กันกิจกรรมดีเรียนเด่นไม่เป็นสองรองใคร นี่คือทัศนศิลป์ของเราอยากให้นักศึกษานั้นเรียนรู้ขวนขวายด้วยความสุขและก็ความสนุกด้วย นะครับก็คืออะไรฮะเรียนด้วยความสุขเนี่ยศิลปะเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เสริมส่งทางจิตใจเราเรียนยังไงก็ได้นะอาจารย์เนี่ยเป็นแค่อะไรคนชี้แนวทางนะครับแต่การจะสำเร็จหรือไม่นั้นนักศึกษาจะต้องภาคเพียรและก็เรียนรู้ถึงจะอยู่กับ หลักสูตรนี้ได้
อาจารย์ดร.สามารถจันโจนะครับท่านคณาจารย์ประจำหลักสูตรทุกท่านนะครับนักศึกษาทุกคนนะครับ อาจารย์ชื่ออาจารย์ทองมานะครับ ทองมาเทพดาตรงนี้เป็นประธานหลักสูตรนะครับ ก็ก่อนอื่นก็คงจะต้อง ขอแสดงความ ชื่นชมยินดีนะกับนักศึกษาชั้นปีที่1นะครับที่ได้เข้ามาเป็นครอบครัวของ สาขาวิชาทัศนศิลป์นะครับหลักสูตร ของเรานะครับปีนี้มีเพื่อน ปีหนึ่งของเรามีทั้งหมด18 คนนะอาจารย์ก็มองว่าเป็นหลักสูตรเล็กๆ ที่น่าอิจฉานะ ถ้าอาจารย์มองจากมหาวิทยาลัยโดยเฉพาะมหาวิทยาลัยราชภัฏในระดับราชภัฏเนี่ยที่อื่นไม่มีนะครับเมื่อสักครู่เราได้เห็นว่า ผลงาน ที่เราได้เปิดไป เป็นเพียงแค่ผลงานที่เป็นรางวัลของศิษย์เก่าเราแล้วก็คณาจารย์แต่ที่จริงหลักสูตรเรามีกิจกรรมอีกมากมายนะครับไม่ใช่แค่ว่าเรามาเรียนในห้องเฉยๆนะครับ เดี๋ยวอาจารย์ก็จะท่านอาจารย์อาวุธอาจจะได้มาแนะนำเรื่องกิจกรรมโครงการหลายๆอย่างนะครับในส่วนของอาจารย์ก็คงจะ ขอแสดงความยินดีกับนักศึกษาใหม่นะครับเข้าสู่รั้วทัศนศิลป์ของเรานะครับมีอะไรก็ ถ้าไม่สามารถปรึกษาท่านอาจารย์ได้ก็ปรึกษารุ่นพี่นะครับเรามีรุ่นพี่ปี2ปี3ปี4คอยดูแลนะครับอันนี้ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับ นักศึกษาทุกคนปีหนึ่งนะครับขอบคุณมากครับ
ก็ผมเป็นนักศึกษาน้องใหม่ปีหนึ่งนะครับ อาจารย์ชื่ออาจารย์ลาวุธนะครับ เป็นอาจารย์ประจำสาขาประติมากรรมประจำเอกประติมากรรมนะครับ วันนี้ก็เป็นวันปฐมนิเทศวันแรก ก็ ขอแสดงความยินดีแล้วก็ต้อนรับสู่วันเปิดเทอมกิจกรรมต่างๆ แล้วก็ขอแนะนำอาจารย์ ที่อยู่ในหลักสูตรนะครับ กิจกรรมที่เราจะได้ทำประจำปีทั้งเทอมที่หนึ่งด้วยความปริมาณน้อยเนี่ยมันจะได้คุณภาพนะครับ มันจะได้เขาเรียกเกิดความใส่ใจเกิดการดูแลที่ทั่วถึงมากกว่าหลักสูตรใหญ่นะครับ อย่างเช่นนักศึกษา100 คน อาจารย์ยังไม่รู้จักชื่อครบทุกคนเลยจับหน้ายังไม่ได้นะครับ แต่เนี่ยเรามีน้อย เพราะฉะนั้นการมีน้อยเนี่ยมันจะได้คุณภาพ นักศึกษาปีหนึ่งเข้ามาคำถามจะเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นรุ่นพี่เป็นที่พึ่งแรกนะครับ อาจารย์ ที่ปรึกษาคณาจารย์ทุกคนพร้อมให้คำปรึกษานะครับ เพราะฉะ นั้นเราจะต้องใส่ใจ จะต้องกล้า จะต้องพูดคุยทำความรู้จักโดยเฉพาะเพื่อนๆนะครับพี่ๆนะครับอาจารย์ที่ปรึกษาด้วยมากกว่าการเล่าเรียนนะครับมากกว่า การเริ่มต้นพวกเราก็เป็นกันเองนะอาจารย์ก็ ขอต้อนรับสู่ หลักสูตรสาขาวิชาทัศนศิลป์นะครับหวังว่าจะได้เติบโตไปเห็นเป็นศิลปินเห็นได้รับรางวัลเยอะแยะมากมายก่ายกองนะครับ อาจารย์ก็ขอแสดงความยินดีนะครับขอบคุณครับ
หลักสูตรแล้วก็คณาจารย์ทุกท่านนะ สวัสดีนักศึกษาทุกคนนะ เนื่องในโอกาสเปิดภาคการศึกษาใหม่ประจำปีการศึกษา 2566 แล้วก็เป็นวันปฐมนิเทศการศึกษาใหม่วันแรกนะครับ อาจารย์ก็ขอแสดงความยินดีกับนักศึกษาชั้นปีที่ 1 ทุกคน ที่ได้ผ่านการสอบคัดเลือกเข้ามาศึกษาที่หลักสูตรทัศนศิลป์ แห่งนี้นะครับ ก็ขอชื่นชมยินดีกับทุกคนนะ สำหรับการศึกษาในระดับอุดมศึกษานะครับ ใช้หลักการเดียวกันกับการศึกษาในทุกระดับ ก็คือหลักการเดียวกันกับระดับมัธยมศึกษาที่พวกเราเคยศึกษามานะครับ ด้านที่สองก็คือด้านพฤติกรรม หรือจิตใจนะ ก็คือสอนให้พวกเราเนี่ย มีทัศนคติในเชิงบวกได้นะครับ มีมนุษยสัมพันธ์กับเพื่อนๆกับสังคมเป็นคนมีคุณธรรมจริยธรรมซึ่งเป็นพื้นฐานของความประพฤติ เรียนรู้ตามกาลเวลา กาลเทศะของกาลเวลาก็คือ สามารถเป็นผู้ที่อยู่ในทันยุคทันสมัย ในทุกยุคนะครับอย่างเช่นยุคนี้ เราจะต้อง เรียนรู้ภาษาอีกหนึ่งภาษานะครับ เพื่อเอาไว้ใช้ในการประกอบอาชีพ หรือการเรียนรู้ที่จะใช้สื่อเทคโนโลยีต่างๆด้วยความชำนาญนะซึ่งยุคสมัยนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับการใช้เทคโนโลยีสื่อสาร โลกโซเชียลมีอิทธิพลสูงกับยุคสมัยแล้วก็คนในยุคนี้เป็นอย่างมาก พวกเราต้อง ใช้เทคโนโลยีเหล่านี้ให้ชำนาญนะครับ มอบความรู้ภาษาวิชาให้กับพวกเรา สุดท้ายนี้อาจารย์ก็ ขอให้พวกเราทุกคนจงประสบความโชคดีในการศึกษาเล่าเรียนนะครับแล้วก็ ขอให้มีผลการเรียนที่ดี อย่างสม่ำเสมอแล้วก็ มีมิตรที่ดี มีความสุขถึงขนาดในช่วงชีวิตที่เรากำลังศึกษาอยู่ในมหาวิทยาลัยแห่งนี้นะครับ ขอให้โชคดีในบ้านหลังใหม่แห่งนี้นะครับขอบคุณ
คณาจารย์ในหลักสูตรทัศนศิลป์แล้วก็ นักศึกษานะครับที่น่ารักทุกคนทั้งปี 1จนถึงปี 4นะครับที่เข้ามานั่งฟังนะครับ วันนี้ก็เป็นวันหนึ่งนะครับที่ อาจารย์มีความรู้สึกนะครับยินดีเป็นอย่างมากกิจกรรมหนึ่งนะครับที่ทำให้เราได้รู้จักเริ่มต้นนะครับหลักสูตรทัศนศิลป์ มากขึ้นว่าในตลอดระยะเวลา 4 ปีที่เราเรียนเนี่ยเราจะต้องทำอะไรบ้างนะครับแล้วก็เมื่อกี้เห็นภาพ VTR กันแล้วใช่ไหมมันก็เป็นภาพคร่าวๆนะครับจริงๆมันมีกิจกรรมอีกเยอะนะที่อาจารย์ยังไม่ได้รวบรวมมาฉายให้พวกเราเลยนะครับในระยะเวลา 4 ปีเนี่ยพวกเราก็อาจจะค่อยๆที่สั้น ครับเป็นชีวิตที่สั้นนิดเดียวพยายามเรียนรู้พยายามใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะครับพยายามศึกษา พยายามฝึกฝนฝีมือนะครับในการทำงานพยายาม เชื่อฟังนะครับอาจารย์แล้วก็ พวกเราเนี่ยอยู่กันหนึ่งห้องหรือว่าหนึ่งชั้นปีเนี่ย สำหรับการเรียนศิลปะ ยังไงมันจะต้องช่วยเหลือกันนะครับมันจะต้องพึ่งพากัน ตลอดระยะเวลาที่เรียนอยู่แล้วอาจารย์อยากให้พวกเราพยายาม กับเกาะกลุ่มนะพยายามเกาะกลุ่มให้อยู่ด้วยกัน นะเวลาทำงานก็ให้ทำด้วยกันนะครับมีอะไรก็ ปรึกษากันมันจะช่วยได้เยอะนะครับมันยังดีกว่าที่เรา ทำอะไรคนเดียวสามารถที่จะปรึกษาอาจารย์ได้ตลอดเวลา อาจารย์ก็ หวังว่าให้พวกเรา เพราะว่า วิชาศิลปะเนี่ยจริงๆถ้าพวกเราได้ร่ำเรียนมานะครับวิชาศิลปะมันเป็นวิชาที่เรียนแล้วไม่เครียด นะวิชาที่เรียนแล้วสนุก อาจารย์ก็หวังว่าการที่เรามาต่อยอดหรือว่า มาร่ำเรียนใน รั้วหรือว่าครอบครัวทัศนศิลป์ตรงนี้เนี่ยอาจารย์อยากให้เรา มีความสนุกนะครับมีความเพลิดเพลินกับการทำงานแล้วก็ ตั้งใจทำงานนะครับก็หวังว่าไม่มีใครที่จะออก นอกทางก่อนนะครับก็อยากให้ ปีหนึ่งมากันกี่คนก็อยากให้จบไปพร้อมกันทุกคน
สวัสดี แล้วก็ยินดีต้อนรับน้องๆนักศึกษาทั้ง 4 ชั้นปีเนาะโดยเฉพาะชั้นปีที่ 1 นี่เป็นเฟรชชี่นะครับ อาจารย์ชื่ออาจารย์บุญมีทับทิมไทยนะครับเป็นอาจารย์พิเศษที่จะมาดูแล หรือให้ความรู้แลกเปลี่ยนประสบการณ์ในส่วนของศิลปะไทยนะครับ จิตรกรรมอาจารย์ใช้เวลา1 ปีนะกว่าจะก้าวข้ามจุดนี้ไปถึงนะ1 ปีที่อาจารย์ต้องต่อสู้กับเป้าหมายในชีวิต ก็ปรากฏว่าปีที่2ก็เอนทรานติดการต่อสู้มันเข้มข้นขึ้นเยอะเลยนะครับ พออาจารย์เรียนศิลปะไทยอาจารย์ก็ ออกไปทำงาน มีโอกาสได้ทำงานจิตรกรรมฝาผนัง10 ปี
แต่ว่าพี่เขาพาดูหมดหรือยังนะครับ ที่เรานั่งอยู่บริเวณนี้นะครับ ที่หลักสูตรของเราเขาเรียกทำขึ้นมาสร้างไว้ใช้แสดงงานใช้ เกี่ยวกับศิลปะของรุ่นพี่ที่จบไปแล้ว หรือที่พวกเรา เข้าใจอาจจะเรียกว่าแกลเลอรี่นะครับ แต่ชื่อทางการเขาเรียกหอศิลป์ รู้ไหมเสริมรู้หรือยัง ยัง ไม่เคยมาเห็นครุศาสตร์หรือครูนะครับ ของเราเรียกสายนี้สายศิลปกรรมศาสตร์บัณฑิตนะวุฒิทุกเอกนะครับ ที่เกี่ยวข้องอยู่ในนี้เทอม1เทอม2เนี่ยใน1ปีการศึกษาจะได้เรียนหมดนะครับ เอกแรกก็คือจิตรกรรมดูตารางเรียนกันหรือยัง ปีหนึ่งดูตารางเรียนหรือยังตอนปีหนึ่ง มีไหมครับ เดินเข้ามาแบบไม่รู้อะไรเลยมีไหม มีไหม13คนเนี้ยมีไหม เอกภาพพิมพ์อย่างเช่นสกรีนเสื้อถ้าพูดแบบเข้าใจกันง่ายๆแบบเน้นเป็นโบราณมากเป็นร่วมสมัย เป็นการเอาไปประยุกต์ใช้กับการรับงานการเขียนวัดใจว่าครบหรือเปล่าแต่ของเราครบนะครับ มีอาจารย์บุญทวีมาเสริมทัพ อีกท่านหนึ่งนะครับ มีอาจารย์จรงเป็นอาจารย์พิเศษก็ช่วยกันดูครบทุกศาสตร์นะครับ ที่พวกเราจะได้เจอเนาะเอกกิจกรรมอยู่ชั้น3นะครับห้องเพชรเดินไปดูได้เลยนะครับ อยู่ชั้น3ของตึกนี้นะครับห้องขึ้นบันไดไปปุ๊บจะเจอห้องแรกเลยคือวาดเส้นวิชาวาดเส้น วิชาวาดเส้นเป็นวิชาบังคับ แต่ไม่ใช่หลักสูตรเราเน้นการปฏิบัติ เพื่อเลี้ยงตัวเองให้ได้สร้างครอบครัวเลี้ยงตัวเองให้ได้ก่อนอันดับแรก นะอันนี้ต้องเข้าใจนะว่า มีไม่อาชีพ ไม่มีอาชีพไหน ในโลกใบนี้ คุ้มค่าเท่ากับโลกของศิลปะนะครับ
ต้องเรียน ปีหนึ่งนี้เป็นหลักสูตรใหม่ปรับปรุงปี 65 นะครับ พวกเราจะเรียน เหมือนกับพี่ปี2แต่จะไม่เหมือนพี่ปี3กับพี่ปี4นะครับเพราะฉะนั้นอย่าไปถามพี่ปี3ปี4นะ ถามได้แต่ว่าถ้าให้ชวนมาถามอาจารย์ที่ปรึกษา ไปสอนพอปี3ไม่เหลือแค่เอกเดียว ทางสติปัญญา อันที่สองก็คือความสามารถทางอารมณ์แต่ยุคเรารู้ไหมอะไรเข้ามา
สวัสดีครับ พี่ชื่อรัฐภูมิจันคงนะครับ ชื่อเล่นชื่อใหม่นะครับ
ยินดีต้อนรับน้องๆนะคะ ก็ สำหรับน้องๆคนไหนที่ว่าก็อย่างที่อาจารย์พูดไปนะคะ ถ้าสงสัยตรงไหนไม่ถามรุ่นพี่ก็สามารถถามอาจารย์ได้เลยค่ะ
นายประกรณ์แสงฤทธิ์ครับผมชื่อเล่นชื่อเคนครับผมจบจากโรงเรียนบุญเหลือวิทยานุสรณ์ครับ
ปนัดดา บรรลือ จบจากโรงเรียนสารสาสน์วิเทศนครราชสีมาค่ะ
นางสาวพรชิตา บุญมาค่ะ จบจากโรงเรียนบ้านแท่นวิทยา ค่ะชื่อเล่นชื่อแป้ง
ชื่อนายกวินชื่อปอครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อ นางสาวนิชาเงินขจร ชื่อเล่นชื่อเอิญจบจากโรงเรียนสตรีชัยภูมิค่ะ
นางสาวโปรแกรมหลวงทองหลางชื่อเล่นชื่อยูฟ่าจบจากโรงเรียนบุญเหลือวิทยานุสรณ์ค่ะ
นางสาวขวัญชนก อินจันค่ะชื่อเล่นชื่ออ้อมจบจากโรงเรียนบุญเหลือวิทยานุสรณ์ค่ะ
ชื่อพิพัฒน์ แก้วตาครับจบจากโรงเรียนศรีสุขสมุทรวิทยาชื่อเล่นชื่อเวฟครับ
ฉันชื่อนางสาวพินาโกศลชื่อเล่นชื่อบัวค่ะจบจากโรงเรียนสาธิตยาคมค่ะ
สวัสดีครับผมชื่อบุรพา บุญธรรมครับ ชื่อเล่นชื่อบูครับจบจากบุญ
เบญญาภาภูสิงห์ชื่อเล่นชื่อน้ำตาลค่ะจบจากสตรีชัยภูมิตำบล นางสาวสร้อยสดชื่อเล่นชื่อเลจบจากโรงเรียนเทศบาลหนองคาย
กดไลค์หน่อยค่ะ
ชัยอาหารนะครับชื่อพี่ต่อครับ
สวัสดีครับพี่ชื่อพี่กอล์ฟนะครับธีรพลชัยสมบัติ
เป็นความชอบมาตั้งแต่เด็ก แล้วก็ทำให้พี่ได้มาเรียนที่นี่ ที่รั้วมหาลัยแห่งนี้4 ปี ก็คือปี2ปี3ปี4อย่างเงี้ยเราก็ต้องเลือกเรียน ที่เราไม่ได้เรียนทั้งหมดเราก็ต้องเลือกสายวิชาที่เรามีความถนัดแล้วก็ความชอบเราให้กับคนคนหนึ่งได้เขาต้องทำให้เขาไว้ใจเราที่ว่าผิวหนังแท้อะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยจะแบบว่าแล้วก็ ที่ แล้วก็ชาวต่างชาติฝรั่งอะไรเงี้ย
เราเรียนเป็นวิถีเมื่อก่อน เรียนแล้วก็ สมัยนั้นก็มีการทำสั่งพิมพ์ยังไงทำยังไงเนี่ยอันนี้คือการติดตั้งแผ่นกันรอย ครับ พวกเทคโนโลยีตรงนี้มันว่าเราจะเลือกแล้วเราจะฉลาดเอามันมาใช้ได้ตรงไหนมากกว่านะครับ
อันนี้อยากให้พี่ๆถ่ายทอดหรือว่าอย่างเช่นอย่างพี่ต่อ มันจะเปรียบไปเหมือนตอนเราเรียน เราทำเหมือนก็ปั้นปูนบางคนส่งเข้าประกวดทำไมถึงจะได้ยอดเยี่ยม อันนี้อาจารย์อยากหรือการเพิ่มคุณค่าของทางด้านศิลปะ เราเนี่ยเรียนศิลปะเหมือนกันฝากน้องด้วย
1 2 3 1 2